เล่นไพ่บ่
บอ ว่าไพ่จะไปเกี่ยวหยา
ได้รีบพี่น้อง เพิ่นแจกรีบกัน
เด็กก็ยังหอยกันไปเกี่ยว
โอ้ยจะยับเสียงให้หยัง ใส่ท่ามึงรู้ล่ะ
แต่ให้อย่างเอาไปรถสีโลนึง
เจ๊ก็เราก็แต่งหน้าค่ะแท้ ป้าหนูสีไล่แบบมาราธอนสองชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีล่ะ ค่ะพี่
ไลฟ์สดอยู่บ่
ไลฟ์อยู่ค่ะคุยได้อยู่
อัน ราคาอยู่ที่เท่าใดสตาร์ท
สตาร์ทเริ่มต้นสองแสนสองค่ะ
สองแสนสองใช่ไหมไม่
มันขึ้นอยู่กับระยะทาง
เออสตาร์ทเริ่มต้นสองแสนสองเพราะว่าเพราะว่าพอดีว่าอัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้หมู่มาเบิ่งเพิ่นเพิ่นเป็นผู้จัดเนี่ยก็เลยแบบว่าแนะนำแนะนำเพิ่นว่าเออเพิ่นก็เลยว่าลองมาเบิ่งก่อนเพราะว่าปกติ
อ๋อ ไม่ได้ค่ะมันขึ้นอยู่กับระยะทางถ้ามันใกล้กันแบบอยู่กรุงเทพอยู่แล้วก็จะถูกอยู่แต่ถ้าจากบ้านจากยโสไปอย่างนี้ไปกรุงเทพเลยมันก็จะสูง
จ้า
ก็อยู่สองแสนหก
เพราะว่านั่งนั่งผู้จัดนั่งก็จัดอยู่อยู่อั่นแถวอีสานนี่แหละ
ถ้าเป็นงานเดียว จ้ะ แต่แต่ถ้าอยู่ในโซนกรุงเทพเหมือนกันอยู่แล้วใกล้กันก็มันก็ลดได้อยู่เยอะอยู่ค่ะ
โอเคเดี๋ยว
แมน
สตาร์ทเบิ่งเบิ่งสตาร์ทให้นางก่อนเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิไปคุยกับนางอีกทีหนึ่ง
<laughs> ได้ค่ะ ได้ค่ะมาชมเต็มเต็มเลยเด้อมื้อนี้เด้ออย่าฝ่าเมื่อ
เอามือนั่นก่อน ยังป่วยอยู่ตั้งแต่มื้อเสีย
อืม สู้ๆค่ะเดี๋ยวรอดูรอดู ทีมงานกินข้าวนะคะ เบย เอาขึ้นว่าย่างไปขนาด
สาวขายบัตรปะเนี่ย ไม่ยิงว่าสิพามานั่งเรียน
เออ
ไม่ยิงว่าสิพามานั่งบุงหมอลำแล้ว
ไอโอ๊ตไอโอ๊ต
จงไว้เนี่ยเด้อเจ้ามาหมด
กินเขาไม่ได้โฟกัสว่าว่าอย่างเขาโฟกัสว่ากิน แม่ต้อมกับมาเด้เพิ่นสิมาเบิ่งหมอลำซอแจ้งอยู่แม่ นี่เลิศ
บอกบอกร้านใหม่ว่าอย่าเอวเด้อว่าจัง
บ่ต้องจี้บอกว่ายายเอว
สวยมากยินรู้มากคอยท่าให้ อุ้ย
สีได้ละมาก เฮ้ยเด้อ
ไม่เมา นี่สีนี่สวยอยู่สีแบบคือจังเจ้าประทารีบ นี่สวย ให้ประมาณเลาะเลาะมาเป็นร้อยอันผมบ่
นู่นสิหายใจบ่ทั่วท้องพี่น้องเดี๋ยวเด้อ ชาเอาหน้าหนาเด้อฟังนี่นะ ฝั่งนี้หน้าหนานะคะ เฮ้ยเป็นขวัญ เอ้ยเขาอยู่กับเป็นคุณตากล้าดีแท้นี่ ลุงกล้าเหรอเป็นลุงกล้าเหรอ ไม่ใช่ตาเหรอ ปู อุ้ย อาจารย์นักตีแต่งตัวหล่อมาก อาจารย์นักตีเสื้อเชิ้ตทุกคนเลยอ่ะ ทีมงานนะคะ ทุกคนเตรียมพร้อมนะคะ เบอร์แล้ว สมเครื่องดื่มโอที โอ้ยอ้วน
อะ
เข้าไป
น้ำเขา
พอกินนะเด้อ
เอาไปเบิร์ด
ไปฝากไว้นะจะเอาไปให้แม่ตองงอน
อยากร้องไห้
เอาไปฝากไว้
อย่างแม่ จะไม่ให้คอยกินไว้ฮะเนาะ ผู้ใดเอาให้
อุ้ยตรงหูเพชรแท้ไหมคะ
พี่ อืม
เพชรแท้ไหมคะเนี่ย
นี่มาเปิดน้ำเมนูแน่ กินน้ำกันข้านึง
อุ้ยเพชรโอ้ยว่าเสียงโทรศัพท์นั่น
ตอนแรกว่าจะไปว่าจะไปรันแล้ว จะไปรันรันไอ้นี่ก่อนรันแบบเกม
เสียงโทรศัพท์นะเสียง
อือ เอาไอ้พี่ขวัญ ไอ้หนุ่ยโรงงาน ไอ้แคท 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 เอ้ยแคท บอกถามคนนี้เขาโรงงานเพจบอกจังข้านึง
ว่าผ่านกันโอ้สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายประสุบุโซนค่ะผู้ใดหูจักข่อยกดหนึ่งมา
กดออกจากกดศูนย์บ่
ผู้ใดหูจักข่อยกดหนึ่งผู้ใดบ่หูจักข่อยกดศูนย์ยาย มื้อนี้มื้อสันวันดี เมื่อเรือกเอาใช่นะคะเปิดวอกเปิดวงเลขเจ็ดเป็นเลขสัตตนคราชนะคะเป็นเลขเจ็ดเลขดีนะคะนะคะคู่กับพิธีกรสาวค่ะ
ไลฟ์สดเราสองสองสองรวมกันเป็นหกก็เลขการงานเหมือนกัน
เอาเลขการงานเลิศใบเลขอีกแล้วงงนะคะสวัสดีทุกท่านด้วยค่ะหนึ่งจะแม่สันผู้ใดจะคอยกดหนึ่งย่ายภาษาอินิโพโวเพเวมันจะใส่ได้แม่เออนะคะผู้เก่าผู้เข่าผู้กกผู้เงาผู้เต่าผู้แพ้วเนี่ยละแม่จ๋า นะคะวันนี้รับบทพิธีกรสาวจะไลฟ์เปิดสองทุ่มกลุ่มปิดสามทุ่มใช่ค่ะขอบคุณพี่กันแก้วกิ่งที่ตอบแทนด้วยนะคะกดหนึ่งกสันแม่เจี๊ยบสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนนะคะแคทมีรับบทพิธีกรสาวนะคะวันนี้คู่กับน้องฮอตซี่เออนะคะพิธีกรภาคสนามนะคะมาขายปุ๋ย <laughs> เออสวัสดีพี่น้องนะคะยังไงคิดถึงคิดพ้อกันคือเก่าคือเดิมนะจ๊ะแม่จ๋านะคะบอกว่าสิมีงานหน่อยงานใหญ่ข่อยก็มากคือเก่าละยายเออวันนี้ลูกไม่มาด้วยไม่ต้องถามหานะคะลูกจ้างคนเลี้ยงอยู่เฮียนค่ะอืมสวัสดี
ลูกเราบอกคือลูกผู้อื่น
ลูกข่อยบ่คือลูกผู้อื่นพี่น้องลูกข่อยวัดยัวไห่ ไม่ต้องผู้กดหนึ่งมาเห็นบอใครรู้จักหนูกดหนึ่งใครไม่รู้จักหนูกดศูนย์ค่ะ อืม
อย่าบอกเลย
เข่าปากแบบเลิศ บรรยากาศตอนนี้ก็คนกำลังหลั่งไหลเข้ามานะคะหน้างานมีประมาณสามร้อยคนแล้วนะคะพี่น้องคะตอนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะแม่ สิบเก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะคะตรงนี้ ผู้ใดอยากมา ผู้ใดอยากมาอ่าชมบรรยากาศด้านหน้าเวทีสดๆนะคะเดินทางมาได้บ่ว่าสิบูสิอยู่กุดชุ่มอยู่อำเภอเมืองอยู่เรื่องนกท่าอยู่ ปาติวอยู่รอยยโสธรนี่มาได้เด้อพี่น้องเด้อนะคะพิกัดบ้านนาเรียงตำบลไผ่นะคะอำเภอไทรมูลจังหวัดยโสธรค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีทุกท่านนะคะ เอฟ ซี จากโคเรียขอบคุณค่ะพี่อาวัชรพรสวัสดีแคทมี่ค่ะขอบคุณด้วยทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานแพรวพราวแสงทองด้วยนะคะ ไหนลูกสาว ไหนอ่ะ ผู้ใดนั่น
สวยมากเลย
เอาโซเฟียก็มาเหรอเอา ลูกแม่แม่สวัสดีจ้า เอาน้องโซเฟียเข้ามา เห็นไหมฝรั่งน้อยของแม่เอาพี่กายหน่อยก็นี่ปีนี้ใหญ่ก็เก่า
เป็นยังไงก็เก่า
น้องโซเฟียค่ะจากสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีกายนี่ผู้น้อยก็นี่ปีนี้ผู้ใหญ่ก็เก่าต่อปีกายนี่ข่อยบ่เฒ่าปานไหนแต่ว่าปีนี้ข่อยสาวก็เก่านะพี่น้องเด้อเออเบิ่งลูกสาวใหญ่ซ้ำนี่บ่ข่อยแบบว่าเออเด็กน้อยก็ค่อยก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่าคนแก่ๆเนี่ยก็จะสาวขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะเออสาวสองพันปีขึ้นแม่แพ้วนี่แหละสวยๆค่ะวันนี้น้องโซเฟียก็มาขึ้นเวทีมาให้กำลังใจแม่แพ้วด้วยนะคะตัวแทนจากสาวน้อยลำเพลินโชว์ดาวดวงใหม่ถ้าจับตาเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อฝรั่งหน่อยเด้อติดตามน้องได้นะคะที่เพจอะไรลูก เฟซบุ๊กหยังของหนูนั่น
เฟซบุ๊กของหนูน่ะแม่เฟซแม่เฟซแม่
หวกหาแม่บัดนี้เฟซหยังคือแม่วะซะ
ไม่ส่วนมากเฟซแม่จะเป็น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 โพสต์งานให้น้องเป็นไอเฟซของแม่พวงน้องโซเฟีย
อ๋อเฟซแม่จะเป็นอ๋อโพสงานให้น้อง
ใช่ค่ะ เฟซชื่อแม่พวงน้องโซเฟีย
นะคะ เฟซชื่อแม่พวงน้องโซเฟียนะคะส่วนมากคุณแม่จะเป็นคนอัปเดตนะคะอุ้ยคุณแม่ก็บ่จ้างในทางเหมือนแม่
อ่าไม่ไม่ไม่ได้หรอกค่ะ
เออ ไม่ได้เลยเงินจะหลุนนะคะ
ค่ะมันจะโหลนหมด
แม่แต่งเองเฮ็ดเองพี่น้องค่ะตัดสุดใดตัดเองเลยยังว่าเออ
แม่นอยู่ค่ะ
แบบเลิศ
คันมันตัดสุดได้มันตัดเอง
แม่ เป็นตัดเองเออตอนนี้คุณแม่เป็นทั้งผู้จัดการผู้แต่งตัวเออผู้คุมเพจนะคะยังไงฝากติดตามน้องโซเฟียด้วยนะคะน้องน่ารักมากเลยปีกายก็เห็นกันอยู่ตอนงานวันเกิดเนาะใช่ไหมวันวันเกิดขึ้นบ้านใหม่นะคะตอนนี้น้องกำลังจะโตเป็นสาวแล้วนะคะ โอเคค่ะขอบพระคุณด้วยนะคะเดินทางกันต่อพี่น้องค่ะคนก็เป็นวินวินเหรอเฮ้อ พิธีกรไลฟ์สดแบบจวดเอาเลิศว่าจะว่าแบบเลิศอีหลีคนมันเลิศอยู่แล้ว นี่คนสวยๆเขาใส่เสื้อสีครีมเห็นบอลอีกเลยแล้วก็งามนั่นนะ
เนาะเหมือนกันเลย
โอ้ยสวยเหมือนกันเลยเห็นไหมคะขอบคุณค่ะคุณพี่โอ้ยบอกมาล่ำจำจาไปได้ถือโบกสองโบกนะคะตาแก้มสวัสดีพี่น้องหรือยังคะ อุ้ยทำไมขนตามึงเลิศจังเลย
เอามันเป็นโทครับพี่
ใครอยากได้เพลงคู่บ้างคะเพลงอะไรนะเพลงคู่เราอ่ะ อย่างก่อนไม่ครับผม
โอ้โหเดี๋ยวเอาที่ไหนไป
คู่ซีดในตำนานเนี่ยพี่น้องอืม น้องเต้ยรังสิมันนะคะชมอยู่ทางประเทศเกาหลีใต้จ้าขอบคุณด้วยนะคะ คำสมินาสวัสดีค่ะแม่แม่เตี้ยนะคะ พบพ่อกันพี่น้อง มาผู้เดียวจ้าเออมามาก็หลัวลูกอยู่เฮียนจ้างเลี้ยงไม่ใช่บ่ได้เวียกอืม แม่แพรวนะคะสวยมากสาวเสื้อแดงนะคะ
ไปไหมอันนี้ไปด้วยไหมรันหน้าเวทีไหมปะ
ไปจ้ะไปจ้ะพี่ไปแล้วเหรอ เอานุ่นจีเดี๋ยวบ้านนี้
ไปเปิดตรงนู้นนะครับเดี๋ยวไปเปิดตรงนู้น
โอเค อัน
ว่าเข้าไปอันนั่นก่อน
บ้านน้องเอ๋ยเนาะ
เข้าไปเซิร์ฟเซิร์ฟ
ถ้าไปเสิร์ฟๆก่อน
เข้าไปเซิร์ฟเซิร์ฟ
อันผู้ใดสิชื่อให้ฉันบ้านนี่ เออ
น้องฮาถือให้ก็ได้แม่
โอเคครับไลฟ์ไปเลยค่ะขายจองจัดจองตัว
ไลฟ์ปกติเลยใช่ไหมครับแม่ สวัสดีนะครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศส่วนตัวเออแบบ ขออภัยนะครับนี่กับแม่หมีนะครับ แล้วก็พี่บูมพี่บูม น้องมาอยู่ครับ พี่ฮอตนะครับเป็นบรรยากาศการทำผมแต่งตัว นะครับนี่ก็แม่ขวัญนะครับใครถามหาแม่ขวัญนะครับแม่ขวัญมานะครับ แม่แม่อยากไปดูโซนไหนนะครับมาจะพาไปดูนี่ ฝั่งนี้จะเป็นมาลัยบ้านฮักแพรวพราวนะครับจากแม่ติ๊กแล้วก็แม่ต้องนะครับเป็นคนทำนะ อะไรแม่ <laughs> ไปสวยนะครับ นะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับน้องฮาน่ารักมากขอบคุณครับฝั่งนี้เป็นมาลัยของแม่ยุ้ยนะครับ จากพี่ตุงหนิง นะครับ มาลัยจำเป็นอีกแล้วนะครับมาลัยเฉพาะกิจ สวัสดีจ้าน้องฮาสวัสดีแม่ๆทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพลงขวัญมาแล้ว สวัสดีค่ะ ทุชุจ้าก่อนจ้าก่อน จ้า บ๊ายบายเพลงขวัญน่ารักครับ นี่นะครับ ขออนุญาตไลฟ์สดนะครับ พี่ปื๊ดของน้องนีองนะครับ นะครับ บรรยากาศการแต่งตัวนี้เป็นพี่นนท์พี่นิวตันนะครับโซนนี้ วันนี้มีรับเชิญน้องโซเฟียด้วยนะครับน้องโซเฟียสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับ น้องน่ารักมากครับวัน